สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับคุณผู้ชมค่ะเข้าสู่รายการเด็กและเยาวชนนะคะซึ่งเราจะมาร่วมพูดคุยแบ่งปันเรื่องราวสำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช 2564 นี้ค่ะซึ่งแน่นอนนะคะว่าเด็กและเยาวชนนั้นจะเติบโตให้เป็นผู้ใหญ่ที่สมบูรณ์และมีประสิทธิภาพนั้นไม่ได้เลยนะคะถ้าหากว่าเรานั้นขาดการสนับสนุนส่งเสริมสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับเด็กๆเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการคุ้มครองพวกเขาทั้งเรื่องกาย วาจา ใจและเรื่องของทางกฎหมายค่ะเนื่องในวันเยาวชนแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช 2564 นี้นะคะจึงได้มีการประกาศยกย่องผู้ที่ทำคุณประโยชน์ให้กับเด็กและเยาวชนในสาขากฎหมายและการปกป้องคุ้มครองสิทธิเยาวชนโดยผู้ที่ได้รับการยกย่องในปีนี้นะคะก็คือคุณเฉลิมขวัญชุติมาค่ะ ภายในวันนี้นะคะเราจะมาร่วมพูดคุยกับทางคุณเฉลิมขวัญชุติมานะคะผู้ก่อตั้งศูนย์ต้นน้ำค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะได้ข่าวว่าเป็นผู้ที่ริเริ่มก่อตั้งศูนย์ต้นน้ำด้วยทุนทรัพย์ส่วนตัวนะคะไม่ทราบว่าโครงการนี้มีเป้าหมายที่สำคัญอย่างไรบ้างคะ
ค่ะจริงๆศูนย์ต้นน้ำของเรานะคะเริ่มมาในปี 56 นะคะในรูปแบบเป็นการรวมตัวกันหลวมๆของกลุ่มพ่อแม่ผู้ปกครองที่มีลูกในวัยใกล้เคียงกันแล้วก็อยากที่จะมาพบปะและแลกเปลี่ยนมุมมองในการดูแลเด็กด้วยกันแล้วก็คุณหมอนักจิตวิทยาอัยการแล้วก็อาจารย์มหาวิทยาลัยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เลยที่เขามีวิสัยทัศน์ในเรื่องของการสร้างคนคุณภาพก็คือเด็กเยาวชนที่มีความสุขและมีสุขภาวะชีวิตที่ดีรวมถึงการสร้าง ชุมชนที่น่าอยู่ปลอดภัยซึ่งศูนย์ต้นน้ำเนี้ยค่ะ วิสัยทัศน์ของเราก็คือการทำงานสังคมที่เกี่ยวข้องกับเด็กและเยาวชน
ค่ะนอกจาก งานในด้านของศูนย์ต้นน้ำแล้วเนี่ยทราบมาว่ายังมีกิจกรรมที่ทำร่วมกับทางศาลแขวงจังหวัดเชียงใหม่เป็นจิตสังคมด้วยใช่ไหมคะ
จริงๆส่วนงานในศาลแขวงเชียงใหม่เนี่ยทำงานในฐานะเป็นผู้ให้คำปรึกษาในคลินิกจิตสังคมค่ะโดยที่ คดีส่วนใหญ่ที่ส่งมาเนี่ยจะเป็นคดี ในเรื่องของยาเสพติดและปัญหาความรุนแรงในครอบครัวค่ะ
ค่ะนอกจากนี้แล้วยังมีอีกหนึ่งโครงการที่น่าสนใจนั่นก็คือโครงการสานใจเทเลแคร์ด้วยใช่ไหมคะ
จริงๆโครงการนี้เป็นโครงการเฉพาะกิจเลยอะค่ะเพื่อว่า
ค่ะ
ตอนช่วงที่เรามีม็อบนักเรียนนักศึกษาใช่ไหมคะแล้วก็เกิดปัญหาเรื่องของทางการเมืองความเห็นต่างทางการเมืองเปิดฮอตไลน์สายสุขภาพจิตให้คำปรึกษาเพื่อที่จะปลอบใจทั้งคนคือคนแต่ละช่วงวัยเลยที่อยู่ในครอบครัวและประสบปัญหาความเห็นต่างทางการเมืองในครอบครัวซึ่งโครงการนี้ค่ะก็ต้องขอบคุณองค์กร iChurch ค่ะที่เขาให้ความอนุเคราะห์กับเราในการที่ใช้ระบบฟรีเป็นระบบออนไลน์นะคะดังนั้นเนี่ยทั้งผู้ให้บริการและผู้รับบริการคำปรึกษาค่ะก็ไม่ต้องใช้โทรศัพท์ส่วนตัวและไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆอะค่ะ
ค่ะเนื่องในวันเยาวชนแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช 2564 นะคะ อยากจะให้คุณเฉลิมขวัญฝากอะไรถึงเยาวชนของประเทศไทย ผ่านทางรายการเลยค่ะ
เพราะว่าเด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้าที่จะรับช่วงต่อจากเราในการพัฒนาประเทศและดูแลพวกเราเนี่ยแหละค่ะในฐานะคนแก่ชรา เราอยากเห็นเขาปฏิบัติต่อเราตอนที่เราแก่เฒ่าอย่างไร
ค่ะ
สิ่งที่เราปฏิบัติกับเขาในวันนี้จะเกิดผลในวันข้างหน้าค่ะ และผู้ใหญ่เองนี่แหละค่ะที่จะเป็นคนที่เปลี่ยนแปลงสถานการณ์และสร้างอนาคตที่ดี โดยการเปลี่ยนแปลงความคิดและพฤติกรรมของตัวเองที่มีต่อเด็กเสียตั้งแต่วันนี้และเดี๋ยวนี้ค่ะนี่คือสิ่งที่อยากจะฝากไว้ค่ะ
ค่ะ ค่ะต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณเฉลิมขวัญชุติมานะคะผู้ที่ได้รับรางวัลนะคะผู้ที่ทำคุณประโยชน์ต่อเด็กและเยาวชนในสาขากฎหมายและการปกป้องคุ้มครองสิทธิเด็กและเยาวชนประจำปีนี้ด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
คุณเฉลิมขวัญค่ะได้รับการยกย่องให้เป็นบุคคลที่ทำคุณประโยชน์ต่อเด็กและเยาวชนในสาขากฎหมายและการปกป้องคุ้มครองสิทธิให้แก่เด็กและเยาวชนประจำปีนี้ค่ะทางรายการต้องขอแสดงความยินดีกับคุณเฉลิมขวัญด้วยนะคะอย่าลืมนะคะกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ